สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปทัวร์ดูฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะของ Windows 11 กันนะคะ เมื่อวันที่ 24 มิถุนาที่ผ่านมานะคะของเดือนที่แล้วเนี่ย Windows เขาเปิดตัว Windows 11 จริงๆแล้ว Microsoft เคยบอกว่าจาก Windows 10 แล้วจะไม่มี Up Version เป็น Windows 11 แต่ก็คงอดใจไม่ไหวเพราะว่าเทรนด์การใช้งานคอมพิวเตอร์ตอนนี้มันเปลี่ยนไป เรามาดูวิดีโอแนะนำจาก Microsoft ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะว่าเปิดดูวิดีโอแนะนำได้ที่ไหน Windows 11 จะเน้นการดีไซน์ใหม่เป็น New Interface เลยนะคะ ก็จะมีความเรียบง่ายหรูหราดูน่าใช้ เป็นไงคะดูวิดีโอแนะนำไปแล้ว จะเห็นว่า โอ้โห น่าตื่นตาตื่นใจมากเลย Windows น่าใช้ อันดับแรกก็คือ New Interface นะคะ เวลาเราเปิดมาปุ๊บเนี่ย ปกติ Windows ใช่ไหม เราเปิดมาปุ่ม Start มันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเสมอ ไม่ว่าเราจะใช้ Windows เวอร์ชันไหนก็ตามนะคะ ที่ผ่านๆมา แต่ตอนนี้ก็คือมีการพลิกโฉมเลย ก็คือเอาปุ่ม Start มาไว้ที่กึ่งกลางหน้าจอตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวก Taskbar นะคะ พวกแอปต่างๆที่เปิดใช้งานก็จะแสดงตรงนี้จะขยายออกจากกึ่งกลางออกมานะคะ เมื่อคลิกที่ปุ่ม Start ก็จะแสดงหน้าจอ Start แบบนี้เล็กๆนะคะ ไม่เปลืองพื้นที่ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ โฉมใหม่เลยแหละของตัว Windows 11 ต่อไปนะคะ ก็คือการทำงานแบบ Multitasking Multitasking ตรงนี้ก็คือคุณสามารถที่จะทำงานหลายๆโปรแกรมในหน้าจอหลายๆแอปในหน้าจอ ซึ่ง ปกติ Windows การทำงานแบบ Multitasking เราต้องสั่ง Arrange หรือจัดเรียงหน้าต่างใช่ไหมคะ บางคนก็จัดเรียงหน้าต่างไม่เป็นก็คลิก ซ้อนกันไปซ้อนกันมา แต่นี่เขาจะมี Layout ของการจัดวางแอปให้เลือกนะคะว่า เอ้ยจะวางแอปแบบไหนซ้ายขวาบนล่างหรือ 4 แอป 3 แอปก็เลือกได้ตรงนี้นะคะ อันนี้คือสุดยอดเลยอะทำให้เราใช้งานตัวแอปต่างๆได้ง่ายเนี่ย จะเห็นว่าเขาจะมีคำสั่งให้เลือกนะคะว่าจะแสดงกี่แอป ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ การ Connect คือการเชื่อมต่อกับคนอื่น ซึ่งจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือจะเป็นครอบครัว หรือจะเป็นอะไรก็ตามที่เรา ต้องการ แลกเปลี่ยนข้อมูลสนทนา เห็นหน้ากันแบบวิดีโอคอลนะคะ ก็คือ จะใช้ Microsoft Teams ค่ะ Microsoft Teams ก็คือ เป็นแอปที่เราสามารถที่จะเพิ่มรายชื่อของผู้ติดต่อ แล้วก็ เลือกใช้งานนะคะ เพื่อพูดคุยได้นะคะ มีการประชุมการสนทนา ซึ่งจะมาแทนที่แอป Skype เดิมนะคะ Skype เนี่ยเป็นแอปที่คนนิยมใช้ในการพูดคุยข้ามประเทศ หรือข้ามเครือข่ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้แอป Skype ได้ แต่ ใน Windows 11 จะไม่มี Skype ละ จะเป็น Windows Teams แทน ซึ่งการสนทนาตรงนี้นะคะ ก็จะ ใช้กล้อง ของ โน้ตบุ๊กของเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็เชื่อมต่อ พูดคุยกันได้ ฟีเจอร์ Widget นะคะ Widget ก็คือตัวแอปพลิเคชันเล็กๆ ที่ เหมือนเป็น อุปกรณ์หรือสิ่งประดับ ที่ เราวางอยู่บนโต๊ะทำงานนะคะ เช่นมีพวกปฏิทินนะคะ มีรายงานอากาศ มี ข้อมูลอะไรต่างๆ ซึ่งเราสามารถที่จะแสดงข้อมูลตรงนั้นในหน้าจอได้ นะคะ เป็นศูนย์รวมเหมือนเป็น center เลยอะนะคะ ก็นำมาจัดวางแล้วก็เรียกใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปเปิดหลายตัวค่ะ เปิดมาทีเดียวปุ๊บ ก็แสดงผล การทำงานต่างๆนะคะ ที่ เราจะดูได้ วันนี้มีนัดหมายกับใคร วันนี้อากาศเป็นยังไงฝนตกไหมนะคะ ก็ดูได้ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ค้นหาข้อมูลได้นะคะ เห็นว่าเราสามารถเปิด Microsoft Edge นะคะ เปิดตัว Weather นะคะ ตัว Calendar หรือตัว Photo ขึ้นมาเพื่อดู ในหน้าจอเดียวกันได้ อันนี้ก็คือตัว widget ต่อไปก็จะเป็นส่วนของตัว Microsoft Store นะคะ Microsoft Store หรือ ถ้าเราคุ้นเคยกันดีก็เหมือนกับ App Store ของ Apple หรือ Play Store ของ Android นั่นเอง แต่ Microsoft Store ก็คือเป็น Store ของตัว Microsoft ที่มีแอปต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดนะคะ เยอะแยะเลยก็จะมีแบ่งกลุ่มแอปนะคะ แอปฟรีแล้วก็แอปเสียตังค์ และมีทั้งแอปใช้งาน แอป เล่นเกม แอปแต่งภาพอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เรียกว่าง่ายๆคือโปรแกรมต่างๆที่เราเคยใช้มาในอดีตจะถูกจับมาใส่ไว้ใน Microsoft Store หมดเลย อยากได้อะไร อยากติดตั้งอะไรก็เข้ามาหาในนี้ได้ และที่เด็ดกว่านั้นก็คือสำหรับสาวก Android นะคะ หรือคนที่ใช้ Android อยู่ ติดเกม Android ติดการทำงานของ Android ปกติ ก็สามารถที่จะ ใช้แอป Android นี้ใน Windows 11 ได้เลย อย่างแอป TikTok เห็นไหม คุณสามารถใช้แอป TikTok ผ่าน Windows ได้แล้วนะคะ ก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งใช้งานได้ สำหรับคอเกมนะคะ หรือสาวกเกมที่ชอบเล่นเกมทั้งหลาย Windows 11 จะรองรับการเล่นเกมได้แบบสุดยอดเลยนะคะ ทำให้การเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้น จะรองรับการแสดงผลแบบออโต้ มีฟีเจอร์ Direct Storage นะคะ สามารถโหลดเกมได้เร็วขึ้น การเล่นเกมผ่าน Xbox Game Pass นะคะ แล้วก็การแสดงผลความเร็วในการเล่นก็จะแบบดีกว่าเดิมค่ะ การเล่นเกมก็จะสนุกมากขึ้นนะคะ สำหรับสาวกเกม อย่างที่อธิบายไปแล้วก็คือการใช้แอป Android แอป Android ก็จะ ทำให้เราสามารถที่จะใช้แอปโดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมจำลอง แบบระบบปฏิบัติการของ Android เพิ่มเติมเหมือนกับที่เคยใช้มาในอดีตนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้ใน Windows 11 แล้ว Windows 11 ทำงานกับ เครื่องคอมพิวเตอร์อะไรได้บ้าง โหทำได้หมดเลยค่ะ ก็คือ all device คุณสามารถที่จะ ใช้ Windows 11 นะคะกับ โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อป เครื่อง PC แท็บเล็ตนะคะ จะใช้ได้ทั้งระบบทัชสกรีนและการใช้เมาส์ปกตินะคะ การใช้ปากกาสไตลัสได้ ใช้เสียงพูดแทนการพิมพ์คือสั่ง หรือสั่งให้เขียนตามเสียงพูดนั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาเราสร้างงานหรือเราทำงานใน Windows ก็สบายละ ขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหม ก็นั่งพูดไปแล้วให้มันพิมพ์ตามที่เราพูดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้งานตรงนี้นะคะ จะ support อุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้งาน Windows 11 ได้ แล้วสเปคเครื่องของ Windows 11 ที่เราจะใช้ต้องมีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าสเปค Windows 11 นั้นจะไม่สูงมากนะคะ จะต่ำกว่า Windows 10 หรือ Windows 8 ที่ผ่านๆมาด้วยซ้ำไปก็คือ คุณจะมี CPU 1 GHz นะคะ 2 คอขึ้นไปรองรับการทำงานแบบ 64 บิต หรือจะเป็น System on a Chip ก็ได้ RAM 4 กิกขึ้นไป พื้นที่ 64 กิกขึ้นไป รองรับการ์ดจอ DirectX 12 หน้าจอขนาด 9 นิ้วพร้อมความละเอียดระดับ HD 720 ขึ้นไป เห็นไหมคะว่าหน้าจอไม่ต้องความละเอียดสูงมาก 720p ขึ้นไปก็สามารถใช้งานได้ และที่สำคัญคือต้องมีบัญชีของ Microsoft และอินเทอร์เน็ตเพื่อตั้งค่าก็คือการติดตั้งนั่นเองนะคะ บัญชี Microsoft สำคัญมากก็คือคุณต้องสมัครอีเมล นะคะ ของ Microsoft Hotmail หรือ live.com หรือ outlook.com อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเป็นอีเมลที่ใช้ในการเชื่อมต่อในการล็อกอินในการตั้งค่าต่างๆนั่นเองนะคะ ถ้ามีอยู่แล้ว ไม่ต้องทำใหม่ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ต้องสมัครใหม่นะคะ นี่คือ minimum system requirement ที่เขาใส่ไว้ นะคะ ตอนแนะนำว่าคุณสามารถที่จะใช้พื้นที่ในการทำงานนะคะของตัว Windows 11 อะไรบ้างนะคะ ก็เข้าไปดูได้ จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะว่า คุณสมบัติใหม่แล้ว System Requirement ที่ต้องการมีอะไรบ้าง เผื่อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แล้วเราจะอัปเดต Windows 11 อย่างไร Windows 11 ตรงนี้นะคะ เขาแค่เปิดตัวเมื่อ 24 มิถุนาที่ผ่านมา แต่การกำหนด Launch Update ให้กับ User เนี่ยใช้งานเนี่ยจะเป็นปลายปี ก็ยังไม่ระบุวันเดือนที่แน่ชัดนะคะ ก็จะเป็น ตั้งแต่กันยาถึงตุลาเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะ เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง ใครที่มี Windows 10 ของแท้ก็คือของที่เป็นลิขสิทธิ์นะคะ เป็น Windows 10 ที่ติดเครื่องมา สามารถอัปเดต Windows 11 ได้ฟรี ส่วนผู้ใช้ Windows 7 และ Windows 8 ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะว่าจะได้อัปเดตด้วยหรือไม่ แต่ Windows 8 จริงๆเขาก็เลิก support ไปแล้วนะคะ Windows 7 Windows 8 เนี่ย เพราะว่าอย่าง Windows อัปเดตใหม่ๆเนี่ย การทำงานบางอย่างเขาก็เลิก support ไปละ เครื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็น Windows 10 ก็ต้องเป็นของแท้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่เป็นของ ที่ลงไม่แท้ก็ อันนี้ยังไม่รับประกันว่าจะอัปเดตได้ไหม ก็จบ การรีวิวการทำงานของตัว Windows 11 แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ จะทิ้งลิงก์ไว้ก็ไปดู แล้วก็ไปติดตามนะคะ ความเคลื่อนไหวถ้ามีความคืบหน้า ในการอัปเดตยังไงก็จะมาอัปเดตคลิปให้ดูต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ